สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับพรบจ่ายเฉพาะค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวจริงหรือ ตามไปฟังกันนะครับ
ในเรื่องของประกันรถยนต์และประกันรถมอเตอร์ไซค์มีประกัน
ภาคสมัครใจ
และประกันภาคบังคับ ตัวพรบจัดเป็นประกันภาคบังคับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นภาคบังคับเพราะฉะนั้นบังคับให้ทำถ้าไม่ทำมีความผิดตามกฎหมายและรถยังไม่สามารถที่จะไปต่อทะเบียนหรือเสียภาษีประจำปีได้นั่นเองครับ แต่ความสำคัญของพรบ ไม่ใช่เฉพาะว่าซื้อพรบเพื่อต่อภาษีประจำปีเพื่อต่อทะเบียนเท่านั้นพรบยังมีความคุ้มครองแบบประกันภัยซึ่งหลายคนยังไม่ทราบหรือหลายคนทราบแต่ยังไม่หมดนั่นเองครับ ก็จะมีความเข้าใจกันว่าพรบจ่ายเฉพาะค่ารักษาพยาบาล ค่าความเสียหายของตัวรถไม่จ่าย เรื่องของค่าความเสียหายของตัวรถไม่จ่ายเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเข้าใจถูกแต่พรบไม่ได้จ่ายเฉพาะค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวเท่านั้นครับ
ซึ่งหลักๆเราก็จะเข้าใจกันว่ามีความคุ้มครอง4เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องของกรณีสูญเสียอวัยวะและทุพพลภาพ นะครับแล้วก็เรื่องของการเสียชีวิตอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าหากผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นผู้ป่วยในก็จะมีค่าชดเชยรายวันวันละ200แต่ไม่เกิน20วัน แต่จริงๆเนี่ยในปีกย่อยเนี่ยมันมีมากกว่านั้นเดี๋ยวผมขออธิบาย ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลก่อนครับ
เนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับมันเป็นเรื่องของ ค่าเสียหายเรื่องของมูลละเมิดนะฮะในเรื่องของมูลละเมิดเนี่ยนอกจากค่ารักษาพยาบาลแล้ว ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เสียไป ก็สามารถที่จะเรียกได้ทั้งสิ้น ค่าเสียหายและค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราชอบเรียกกันว่าค่าตกใจ หรือค่าทำขวัญนั่นเองครับ แต่จะเรียกได้อย่างไรนั้น ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าค่าทำขวัญค่าตกใจเนี่ย มันต้องแบ่งออกเป็นส่วนๆนะฮะเช่นเดียวกันครับในเรื่องของพรบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกได้ นะฮะทีนี้ไอ้มูลละเมิดเนี่ยในเรื่องของพรบเนี่ย ที่จะเรียกจากพรบได้ ซึ่งอยู่เกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราใช้ไปนะครับค่าขาดประโยชน์ค่าเสียโอกาสในการทำมาหารายได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ค่าสินไหมทดแทนอื่นๆอันไม่ใช่ตัวเงิน นะ ก็ อย่างที่เข้าใจนะครับเป็นเรื่องของค่าทำขวัญค่าเจ็บปวดแบบนี้นะครับ
ใน ทุนของพรบเนี่ยหรือวงเงินของพรบที่จะสามารถจ่ายได้เนี่ย ถ้าเราเป็นฝ่ายถูก นะฮะ แม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์กับรถมอเตอร์ไซค์ชนกันเองก็ตามนะถ้าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกเนี่ย ก็สามารถที่จะเรียกร้องได้ไม่เกิน ทุนประกันก็คือ 80,000 บาทนะครับ ฝ่ายถูกก็จะมีวงเงินคุ้มครองถึง 80,000 บาทผมยกตัวอย่างเช่น มีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับผู้ขับขี่กับผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้เป็นญาติกันไม่ได้เป็นบุคคลภายในตามกฎหมาย นะครับ คนที่ขี่เนี่ย ไปชนกับเสาไฟฟ้าทำให้ผู้ซ้อนท้ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บ สาหัส แบบนี้ นะครับก็ถือว่า ผู้ซ้อนท้ายเนี่ย เป็นฝ่ายถูกเช่นเดียวกัน หรือกรณีที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์กับรถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดพรบของรถมอเตอร์ไซค์คันที่เป็นฝ่ายผิด ก็ต้องตามไปจ่าย ในเรื่องของค่าเสียหาย ค่าเสียโอกาสค่าเสียเวลา ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตามทุนประกันของพรบก็คือ 80,000 บาทเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าหากเกินจาก 80,000 บาทแล้ว จึงไปเรียกกับประกันภาคสมัครใจ ถ้าหากประกันภาคสมัครใจไม่มีก็ต้องฟ้องกับผู้ขับขี่ฝ่ายผิด นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมอันนี้จะไม่กล่าวถึงครับ ดังนั้น ฝ่ายถูกเนี่ยสามารถที่จะเรียกค่าขาดประโยชน์จากการทำงานค่าเสียโอกาสจากการทำงานค่าเสียโอกาสจากการทำมาหารายได้ได้เช่นเดียวกันแม้กระทั่งฝ่ายถูกเนี่ยเป็นเยาวชนหรือเป็นเด็กซึ่งไม่มีงานทำแต่ถ้าหากว่า จะต้องให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยมาดูแลในระหว่างเจ็บป่วย นะ ในระหว่างที่เสียโอกาส ในการทำงานของพ่อแม่อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเรียกร้องจากพรบของ รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ฝ่ายผิดได้เช่นเดียวกันครับ เรื่องของพรบกับเรื่องของ ประกันภาคสมัครใจเนี่ยเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องให้รักษาหายก่อนถึงจะเรียกร้องสามารถเรียกร้องได้เลยครับเพราะว่า เราสามารถจะคิดคำนวณความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้
ส่วนเอกสารที่จะใช้ในการเรียกร้องจากพรบเนี่ยก็มีไม่มากครับมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้บาดเจ็บนะครับ สำเนาทะเบียนรถของรถคันที่ชนนะฮะสำเนาทะเบียนบ้านของผู้บาดเจ็บนะฮะบัตรประชาชนของเจ้าของรถและบัตรประชาชนของผู้ขับขี่ ก็สามารถที่จะยื่นเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนจากพรบได้
คลิปนี้ขอเพิ่มเติมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเบิกสินไหม ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล และค่าขาดประโยชน์ต่างๆกับพรบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ได้รับชมและรับฟังกันต่อไป ถ้าชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ